สวัสดียามแลงค่ะทุกคนคะ ทั้งวันฝนไม่ตกค่ะร้อน มาตกตอนเย็นนี่ค่ะ ตอน5 โมง 5 โมงนิดๆ 17:15 ค่ะทุกคน แต่ก็ดีเหมือนกันเนาะตอนกลางคืนตอนดึกเราจะได้นอนหลับได้สบายเนาะเพราะว่าเขาตกให้ตอนเย็น ก็ไม่แรงสักเท่าไหร่ค่ะแบบแต่ก็เปียกอยู่นะทุกคนคลายร้อนได้อยู่นะ ดูสิ ตกตอนเย็นค่ะทุกคน5 โมงกว่า 17 นาฬิกากว่า ทั้งวันแดดร้อนเปรี้ยง ดีนะช่วงกลางวันเสื้อผ้าเยอะเลย ตากก็แห้ง พอเสื้อผ้าเราโดนแดดมันก็หอมใช่ไหมล่ะทุกคน มันไม่มีกลิ่นอับ โอ้ยฟ้าแลบเก็บแป๊บ <laughs> เดี๋ยวทำคลิปสัก4 นาทีก่อนค่ะทุกคน มาแล้วฟ้าร้อง ว้าว ใกล้แล้วค่ะทุกคน เอาสัก3 นาทีก็ได้ไม่ต้องถึง4 นาที สักคลิปหนึ่งเบาแล้วค่ะ เริ่มเบาแล้วค่ะ ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอยู่ ก็ระวังนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆเข้าไว้ เพราะว่าเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว จะพานทำให้เราเป็นไข้หวัดได้ง่าย แล้วตอนเนี้ยที่บ้านก็มีแล้วคุณหมอเป็นไข้ ไม่รู้จะเป็นโควิดหรือเปล่า เพราะว่าหลีกเลี่ยงการเดินสวนกันอยู่ คุณหมอก็พยายามบอกให้เราใส่แมสตลอดเวลาอยู่กับคุณยายเนาะ แต่เราก็อึดอัดน่ะ เราทำงานเนาะ ใส่แมสเราไม่สะดวกหายใจก็รู้แหละว่าแล้วใส่แมสน่ะมันป้องกันได้หลายอย่าง เราก็พยายามทำอยู่ป้าจุ๊บก็พยายามทำอยู่ค่ะทุกคน อึดอัดยังไงก็ต้องอดทนเอาเพื่อความปลอดภัยของเราของตัวป้าจุ๊บเองแล้วก็คุณยายด้วย เพราะว่าคราวที่แล้วที่เป็นโควิดอ่ะก็เพราะว่าเป็นกันทั้งสองคุณหมอเป็นทั้งสองคนเลยเนาะมันก็พลอยติดป้าจุ๊บก็พลอยติดไปด้วย เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันแม้เราจะเดินสวนกันเนาะไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่ว่ามันอยู่ในบ้านเดียวกันน่ะมันก็ระวังยากเลยติดจนได้ค่ะ รอบแรกค่ะทุกคนรอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่านะ คุณหมอนะ ท่านก็พยายามเลี่ยงแหละ เมื่อวานนี้ท่านก็บอกว่าต้มน้ำร้อนน้ำขิงให้แก้วใหญ่ๆหน่อย เสร็จแล้วเอาขึ้นมาแล้วก็วางไว้หน้าห้องไม่ต้องเอาเข้ามาให้ คือให้เสร็จแล้วก็เคาะประตูแล้วก็ ให้เรารีบเดิน กลับเลยนะอย่างนั้นนะทุกคน เอาเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อเอาแค่3 นาทีนิดๆพอเพราะว่าฟ้ามันร้องเนาะเดี๋ยวเราคุยกันใหม่เนาะเดี๋ยวป้าจุ๊บมีสาระอะไรเดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปให้คอย support อยู่ตลอดเวลา ขอบพระคุณค่ะ ขอให้ทุกคน มีคลิปที่ปังๆเฮงๆรวยๆวิวหลักล้านนะคะ สวัสดีค่ะ